สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดพลับ วัดประสาทบุญญาวาสปี พศสองพันห้าร้อยหก นะคะ ปลุกเสกโดยหลักๆก็จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีความพิเศษก็คือมวลสารที่ใช้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมแล้วก็พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าพระสมเด็จวัดพลับนะคะ จะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทนะคะ ไปพอสมควรค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าก็สวยสมบูรณ์นะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับรายละเอียดทั้งหมดค่ะ สำหรับท่านใดที่ให้หาพระเครื่องสามารถสั่งได้นะคะ ทักแชทได้โทรศัพท์คุยได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ